สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ Windows 11 นะครับ ที่เวลาคลิกขวาแล้วนะครับ ขึ้นว่า Show more option ตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเรากดไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชัน Windows 10 นะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่อยากได้คลิกขวาแล้วเป็นเหมือน Windows 10 นะครับ ผมจะมีวิธีแก้ให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆไปเข้าเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำบรรยายนะครับคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ให้เราไปเข้าแล้วโหลดมานะครับ จากนั้นเราก็วางลิงก์ไปนะครับ แล้วก็ Enter ไปนะครับ มันจะมาเข้าหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงดาวน์โหลดสีเขียวๆนี่นะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ คราวนี้มันจะให้เลือกที่เซฟนะครับ ผมก็เลือกเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ มันจะชื่อไฟล์ว่าปรับเมนูคลิกขวา Windows 11 นะครับ กดเซฟเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ จะอยู่หน้าจอนะครับ ให้เราคลายซิปนะครับ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ สำหรับ Windows 11 นะครับ ก็คลิกที่ Show Menu ก็ได้นะครับ Show more options นี่นะครับ เราก็มาเลือกแตกไฟล์ โอเคนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราโหลดมานะครับ จะมีสองอย่างนะครับ อันแรกก็คือถ้าเราอยากได้ให้มันเป็นเหมือน Windows 10 นะครับ เราก็เลือกอันบนนะครับ ส่วนถ้าเราอยากให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็น Windows 11 เราก็เลือกอันข้างล่างนะครับ ตอนนี้ของผมคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็น Windows 11 อยู่นะครับ คือมันต้องกด Show more option นะครับถึงจะมีเมนูครบนะครับ อย่างผมเลือกไฟล์นะครับ คลิกที่ไอคอนพวกนี้ก็จะต้อง Show more option นะครับ ถึงจะเต็ม ถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้เป็นเหมือน Windows 10 แล้วดับเบิลคลิกที่ตัวนี้นะครับ คลิกแบบ Windows 10 นะครับ ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ แล้วมันจะขึ้นให้เราหน้านี้มานะครับ ให้เรากด yes นะครับ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ แล้วให้เรานะครับทำการรีสตาร์ทเครื่องนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ มันถึงจะขึ้น อ่า ฝาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองรีสตาร์ทให้ดูนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมรีสตาร์ทเครื่องมาแล้วนะครับ อันนี้ผมจะลองคลิกขวาดูนะครับ อ่า จะสังเกตว่าตอนนี้คลิกขวาผมเป็นเหมือน Windows 10 แล้วนะครับ ลองคลิกที่ไอคอนพวกนี้นะครับ อ่า จะสังเกตว่าจะเหมือน Windows 10 แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกด อ่า more option แล้วนะครับ more option ก็จะหายไปแล้วนะครับ ทำให้เราสะดวกในการใช้งานมากขึ้นนะครับ คราวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้กลับไปเป็นเหมือน Windows 11 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากดไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ อ่าให้เราคลิกแบบ Windows 11 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ restart เครื่องนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใครชอบเหมือน Windows 10 นะครับ แบบผมก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้คลิกขวานะครับของ Windows 11 นะครับ ให้เป็นเหมือน Windows 10 นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ